สวัสดีค่ะป้านุชค่ะ เป็นเจ้าของร้านข้าวซอยเจียงของค่ะ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ เป็นลูกสาวป้าโน้ตค่ะ ได้ค่ะ ร้านข้าวซอยเจียงของนะคะ เป็นของเมืองเหนือค่ะ ที่ร้านจะเป็นชื่อเรียกเลยค่ะ ร้านข้าวซอยเจียงของนะคะ ค่ะ ร้านข้าวซอยเชียงของนี่เปิดมาได้เกือบประมาณห้าปีแล้วค่ะ แล้วก็ร้านข้าวซอยเชียงของเป็นเป็นอาหารของแหล่งนักท่องเที่ยวภาคเหนือโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ เป็นที่รองรับแขกบ้านแขกเมือง มี บรรยากาศในร้านของเราจะมีรองรับแขกบ้านแขกเมืองโดยที่มีห้องแอร์ เป็นห้องเล็กๆแต่อาจจะเป็นห้องประชุมรองรับได้ประมาณ แปดถึงสิบ ท่านนะคะ แล้วก็ ทำไมถึงเปิดมาร้านข้าวซอยเชียงของก็คือ เราอยู่ในชุมชนแหล่งของหมู่บ้านหาดไคร้ค่ะ ที่อยากให้แบบว่าในหมู่บ้านนี่กินอาหารแบบสะอาดแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ค่ะ คือในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติให้ความสนใจในดูแลในเรื่องการรักสุขภาพมากขึ้นนะคะทางทางจังหวัดเชียงรายให้ทางร้านได้เข้าร่วมการ เป็นเมนูรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ โดยที่มีโครงการที่จะเข้ามามากมายยิ่งขึ้นที่ทำมาทำที่ให้ร้านจะมากวดในป้ายป้ายโฆษณาของร้านว่ามีการทำป้ายแบบ ความสะอาดของร้านและเมนเมนูชูสุขภาพของทางร้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีการให้แบบเอกลักษณ์ของจังหวัดเมืองเชียงรายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนะคะคนหันมารักสุขภาพกันเยอะมากขึ้นนะคะ เราทางร้านได้เลยชูเมนูสุขภาพเป็นข้าวคลุกกะปินะคะ แล้วก็ทางเมนูของข้าวคลุกกะปินี่จะเป็นเมนูที่มีของเครื่องเคียงนะคะ ที่ ที่ให้ผู้คนรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ ที่จะไม่มีความมันใน ในในหมูหวานที่เราทำขึ้นนะคะ แล้วก็ทางร้านก็จะมีขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็มีผักข้างเคียงที่ทางร้านได้จัดไว้ให้ที่ให้ลูกค้าได้เติมแบบบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นด้วยค่ะ ก็คือทางร้านจะเลือกหมูแบบหมูไม่ไม่ติดมันค่ะ จะเป็นหมูเนื้อแดงแล้วก็ผสมกับ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ โดยที่จะไม่ให้มีความมันและก็ไม่ให้มีความหวานมากเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวข้าวคลุกกะปิอะค่ะ จะไม่ได้ใส่เยอะ จะใส่คลุกกะปิให้มันคลุกนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะ มีค่ะ มีแนะนำให้เพื่อนๆหรือที่ทำงานนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานเขากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ แนะนำเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าในความเมนูของเราอะค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นบางบางที่ร้านเราไม่ได้พาดพิงนะคะบางที่ร้านจะเป็นอ่าน้ำของหมูหวานที่เอามาราดในตัวข้าว แต่ของเราจะเป็นแบบว่าหมูหวานที่แห้งแต่ไม่ถึงกับแห้งอาจจะฉ่ำนิดนึงคลุกกับข้าวคลุกกะปิอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็มี feedback ที่ กับซื้อข้าวคลุกกะปิตัวเมนูชูสุขภาพของเราได้มากขึ้นค่ะ
เปรี้ยวกับมันนี่ เปรี้ยวเลยเหรอ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกร้านนะคะคำนึงถึงความสะอาดและมาตรฐานความปลอดภัยของทุกร้านที่แบบว่าเป็นหน้าเป็นตาในของตัวอำเภอเมืองเชียงของนะคะ อยากให้แบบทางร้านนะคะโปรโมทลงโซเชียลให้มากขึ้นเพื่อที่ในตัวเมืองเชียงรายเขาจะได้เห็นทางร้านในตัวอำเภอเมืองเชียงของว่ามีร้านที่ไหนบ้างตั้งอยู่ตรงไหนประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านข้าวซอยเชียงของยังคงแบบยึดมั่นในการรักษามาตรฐานความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ยังมีการนำเสนอเมนูพื้นบ้านใหม่ๆที่เข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกได้ด้วยค่ะ เมนูพื้นบ้านนะคะก็จะเป็นแกงฮังเลค่ะ ค่ะ แกงฮังเลที่มีอ่า ที่มีหมูสามชั้นจะหวานหน่อยๆ มีใส่ขิงใส่ถั่วเป็นเอกลักษณ์ของพื้นบ้านเลยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะมีให้เลือกหลากหลายประเภทค่ะ อยากให้ผู้บริโภคเลือกอาหารที่สดสะอาดใหม่แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ